นี่ค่ะ
เราเราถ่าย บางครั้งมันไม่ค่อยชัดมาก
ใช่ นี่เราเอากล้อง
อ๋อ
ซินหานก็แลก็แล
อ่าพามาดูดอกซากุระนะคะวันนี้
นี่ค่ะ อันนี้
อ่า
ซากุระที่ฮ่องกงนะคะ แถวสนามบินตงชงนะคะนี่
จับมาแล้วนะ
กำลังบานเต็มที่เลยค่ะ นี่เลยค่ะกำลังบาน
เขาเลยเขาเริ่ม นะคะนี่ Halika na, Janice!
มีไม่เยอะนะคะ เพิ่งเริ่มปลูกกันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่กำลังบานเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ ดูดูนะคะ โอเค มาใหม่หญิงเสืออ่ะตั้งแต่ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ที่ฮ่องกงนะคะ แถวสนามบินตรงชงนะคะ ทุกคน อ่า ที่ฮ่องกงเริ่มเปิดซากุระนะคะ
อ้วนแท้ว่ะ
นี่เลยค่ะ สวยงาม ข้างหลังก็จะเป็น
พ่อ
ต้นกระเช้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี
ดีน่า
สามร้อยหกสิบองศาอยู่ข้างบนนะคะนี่ละ
เอ้ยมาอ้าปากใส่กล้องอยู่ <laughs> ดีน่ามาเร็วมามาถ่ายรูปให้ก่อน